สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ
เลี้ยงกบ
เพื่อเป็นรายได้เสริมนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะนะคะ วันนี้ลูกอ๊อดจะมาแนะนำลูกกบไซส์ละ 3 บาทนะคะ ตัวละ 3 บาท ขายตัวละ 3 บาทเลยนะคะ ฟังไม่ผิดเนาะนะคะ แนะนำไซส์ละ 3 บาทนะคะ ให้กับเกษตรกรคนที่อยากจะเลี้ยงนะคะ เนี่ยขนาดนี้เลยนะคะ เกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงแต่ยังไม่เคยเลี้ยง เราก็จะแนะนำไซส์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเอาไปลองเลี้ยง เพื่อที่จะศึกษาวงจรชีวิตก่อนอันดับแรก เพราะว่าถ้าเริ่มเลี้ยงที่จะลูกอ๊อดหรือลูกกบเนี่ยก็แล้วแต่เกษตรกรบางท่านที่จะสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นรายใหม่เลยจริงๆ ไม่เคยเลี้ยงเลยจริงๆ เราจะแนะนำไซส์นี้ เพราะว่าไซส์นี้คือโตแล้วนะคะ การที่จะเกิดอะไรหลายๆอย่างทั้งโรคภัยแล้วก็นี่มันก็จะเริ่มที่จะต่อ คือมันโตแล้วนะคะ ก็คือมันก็โอเคเนาะสำหรับการที่จะนำไปเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าเกษตรกรท่านไหนชอบเป็นลูกอ๊อดเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ อยากศึกษาตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นลูกกบก็ได้ ลูกกบที่มันเป็นไซส์ละบาทก็ได้แล้วแต่ส่วนมากก็จะแนะนำประมาณเนี้ยนะคะ ไซส์ละ 3 บาทส่วนมากถ้านำไปเลี้ยงก็จะนำไปส่วนมากลูกค้าจะเป็นเลี้ยงไว้กินนะคะ เลี้ยงไว้กินเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลาไม่นานเนาะนะคะ ก็จะซื้อไปทีละ 200 ตัวบ้าง 300 ตัวบ้างนะคะ ก็ไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะโตแล้วก็จะได้อุปโภคบริโภคภายในครอบครัวเนาะเนี่ยเราก็จะให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้คือมันเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่ามันอยู่กลุ่มในไซส์สงสัยมันไม่กินอาหารเท่าเพื่อนนะคะ มันก็เลยตัวเล็กนะคะ แนะนำนะคะถ้าเกษตรกรท่านไหนนะคะ อยากศึกษาอยากเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมแล้วก็อาชีพหลักนะคะ ก็แนะนำคนไหนนะคะที่ข้องใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็พูดคุยแล้วก็จะไปตอบทุกพยายามตอบนะคะ ให้ครบทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาให้ดูไซส์ละ3 บาทนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับ เกษตรกรหรือว่า คนอื่นนะคะที่กำลังตกงานอยู่ที่กำลังอยากเปลี่ยนอาชีพอยู่หรือที่กำลังมองหา ที่จะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคภายในครอบครัวนะคะก็แนะนำไซส์ละ3 บาทเลยนะคะ ก็เข้ามาดูได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันเลยนะคะ ก็เยอะนะคะในบ่อนี้ก็หลายพันตัวอยู่นะคะแต่ว่าปกติแล้วมันก็จะ อยู่ในใต้รากผักบุ้งนะคะแล้วก็จะอยู่ในกอผักบุ้งเนาะนะคะ มันก็จะเวลาคนที่ลงไปถ่ายเนี่ยก็มันก็จะไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ให้เราเห็นเท่าไหร่นะคะมันก็จะกวนเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าที่ เข้ามาอุดหนุนแล้วก็ตัดสินใจเอาลูกกบของเราไปเลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกอ๊อดลูกกบนะคะ1 บาท2 บาท3 บาทนะคะหรือว่า5 บาทนะคะ เดี๋ยวก็โอกาสหน้านะคะเดี๋ยวก็จะมาให้ดู ไซส์ตัวละ5 บาทนะคะไซส์นี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็น กำลังใจ
วันนี้นะคะ
และขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ